สามีนอกใจพ่อก็โคม่าต้องปั๊มหัวใจโอ้โหลูกขาดเราไม่ได้หมอไปออกรายการพี่วูดดี้มานะคะเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดซึ่งจริงๆอ่ะแม่ๆเป็นกันเยอะมากบางทีเราก็ไม่รู้ตัวทีเราอ่ะก็ไม่อยากออกมายอมรับวันนี้เรามาดูคอมเมนต์ของคุณแม่ที่มาเขียนมีหลายอันน่าสนใจเลยค่ะสามีนอกใจตอนท้องได้ห้าเดือนร้องไห้หนักมากกลัวไปหมดแล้ววันที่คลอดพ่อก็โคม่าต้องปั๊มหัวใจโอ้โหสามีมาส่งไปคลอดลูกก็ต้องรีบกลับเพราะว่าห่วงชู้กว่าจะผ่านวันนั้นมันยากมากสุดท้ายคิดได้ว่าลูกขาดเราไม่ได้บอกตัวเองว่าลุกขึ้นปล่อยผู้ชายคนนั้นไปวันนี้ผ่านไปสิบแปดปีละลูกสาวน่ารักมากสวยกำลังจะเข้ามหาลัยคุณแม่สุดยอดมากๆเลยค่ะของหมอเองไม่ได้เจอเรื่องราวที่หนักหนาขนาดนี้ยังรู้สึกกดดันเบอร์หนึ่งเลยของคุณแม่ก็คือในวันนั้นคุณแม่ต้องรู้สึกแย่มากๆแน่ๆคุณแม่ก็เข้มแข็งลุกขึ้นแล้วก็ผ่านมันมาได้แล้ววันนี้หมอสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงภูมิใจของคุณแม่เลยว่าแบบลูกสาวน่ารักสวยแล้วก็กำลังจะเข้ามหาลัยพี่สาวท้องสามีนอกใจกับเด็กที่ที่ทำงานสามีเนี่ยหอบเสื้อผ้าหนีไปวันที่คลอดลูกพอดีไม่สงสารเมียแต่งที่อุ้มท้องจนคลอดก็ทิ้งหนี้สินไว้พี่สาวเนี่ยดำดิ่งมากเป็นภาวะซึมเศร้ารุนแรงตอนนี้ผ่านมาสิบปีละพี่สาวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความสุขมากๆกับลูกชายสิบขวบแล้วกว่าพี่จะผ่านมาได้เก่งมากจริงๆคุณแม่เนี่ยเจอเรื่องราวที่หนักหนามากแม่ก็ผ่านมันมาได้ชื่นชมคุณแม่เช่นกันค่ะคุณแม่สุดยอดเลยเจอเรื่องราวหนักขนาดนี้ก็ยังเลี้ยงลูกได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุขแค่นั่งกินข้าวหมดจานเงียบๆก็คือมีความสุขไม่เกินจริงผ่านช่วงเวลามาได้แบบยังมีลมหายใจยังยิ้มได้ก็คือตบบ่าตัวเองเลยค่ะมนุษย์แม่ทุกคนชื่นชมคุณแม่ทุกคนเลยคิดเหมือนกันเลยค่ะชื่นชมคุณแม่ทุกคนคุณป้าอายุหกสิบห้ามาแชร์ประสบการณ์มีลูกสามคนคลอดเองเลี้ยงเองสมัยก่อนไม่มีเรื่องในโซเชียลมีปัญหาในชีวิตมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยน้ำตาให้มองดูลูกชีวิตที่บริสุทธิ์เราเป็นแม่เนี่ยต้องเลี้ยงดูหอมแก้มลูกนะกลิ่นเนี้ยจะทำให้มีพลังมีรอยยิ้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ทุกคนพอลูกโตเราจะมีความสุขโอ้โหเหมือนเราเห็นตัวเองในอนาคตนะคุณแม่ทุกคนคุณป้ามายืนยันอีกเสียงแล้วว่าผ่านช่วงเวลานั้นไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเลี้ยงลูกเป็นเรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องยากทุกคนท่องไว้นะแม่ที่ไม่มีความสุขจะไม่สามารถเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้เลยชอบประโยคนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณที่ทำ topic นี้ออกมานะคะคุณพ่อจะได้เข้าใจคุณแม่มากขึ้นด้วยจริงนะคะทุกคนเราอยากเลี้ยงลูกเราให้มีความสุขเราอย่าไปโฟกัสแต่ลูกค่ะเราอะโฟกัสตัวเองด้วยทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยนอกจากหมอจะอยากบอกแม่แล้วนะคะหมอก็อยากบอกคนรอบตัวแม่ๆด้วยอยากบอกคุณพ่อด้วยว่าเอออย่าลืมนะอย่ามัวแต่ไปสนใจแต่ลูกนะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยแหละคนข้างตัวเราเนี่ยแหละถ้าเราส่งความรักไปให้เขาจนเขาแบบอิ่มออกมาแล้วลูกเราก็จะมีความสุขเองคุณแม่ทุกคนนะคะเก่งมากๆเลยที่ผ่านช่วงเวลาที่เหนื่อยล้ามาได้หมอก็ดีใจที่แบบเป็นอีกหนึ่งเสียงเนาะที่ออกมาสะท้อนสิ่งที่ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ คนอื่นอาจจะไม่รู้ ก็ให้รับรู้ถึงความรู้สึกของแม่เนาะว่าต้องเจออะไรมาบ้าง ก็ดีใจที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าหมอเป็นเหมือน safe zone แล้วก็เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันค่ะ ถ้าวันไหนนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจทุกข์ใจมาแชร์ให้ฟังกันได้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์แต่แม่ๆที่กำลังจะท้องกำลังจะคลอดอีกมากมายแน่นอน เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ